กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับกับ vodthetalk ครับ วันนี้เราก็กลับมากับน้องใหม่จาก Nelstudio กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้ผ่านไปนานแล้วครับ
นี่ครับ
เราถ่ายต่อกันเลยครับ ไม่รอให้เล่นมุกหรอก
เออว่าจะเล่นแล้วหน่อยโอ้ยหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นี่เสื้อตัวเดิมเลยนะพี่โอ้ยแบบ
หนึ่งอาทิตย์ใส่ชุดเดิมกันเลย
นัดคิวกันดีจังเลย
เสื้อผ้าซักเสร็จพอดีอะไรอย่างงี้ อ่ะครับ วันนี้เราก็มีหัวข้อพอดแคสต์ที่เราจะมาคุยกันนะครับผมกับ
ก็คือถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายของคุณ คุณอยากจะเล่นเกมอะไร
ถ้าเป็นน้องเนวเอาน้องเนวก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมก็เดี๋ยวนึกไปด้วยแล้วกันนะ
<laughs> ได้ได้ได้
ให้น้องเนว ให้น้องเนวตอบก่อนว่าอยากเล่นเกมอะไร
<laughs>
จริงๆเป็นโจทย์ที่โหดอยู่เหมือนกันนะครับของใครหลายๆคนเพราะว่าคุณมีเวลาถึงแค่พรุ่งนี้จะมีสักกี่เกมที่คุณจะเล่นทัน
อืม
หรือว่าจะเล่นจับจอยไปจนอุกกาบาตตก
ใช่ เออ หรือว่าตอนนั้นคุณจะมีอารมณ์เล่นหรือเปล่า
เออใช่กำลังหนีอยู่ไม่เล่นไม่ลงไม่เล่นมาแล้ว
<laughs> แต่ว่าเอาจริงมันตอนที่ได้ยินคำถามเนี่ยผมมีในใจอยู่แล้ว อย่างน้อยสองเกมอยู่แล้ว ที่คิดว่า
เล่นทันเหรอ
ไม่ทันหรอกแต่ว่าแบบสลับเล่นเอา
อ๋ออ๋อ
อืม
รีบเปลี่ยนเอารีบเปลี่ยนเอา
ใช่รีบเปลี่ยนเอา วันนี้ครึ่งครึ่งครึ่งวันเป็นเกมนี้อีกครึ่งวันเป็นเกมนึง
อ๋อโอเคโอเคถือว่าแผนมาดีนะครับผม
<laughs> ทัน ใช่เป็นมาดี
เหมือนเตรียมตัวแล้วอะ
<laughs> แหมส่งข้อความมาตั้งแต่บ้าน <laughs> เกมแรกที่ผมคิดว่าถ้าแบบพรุ่งนี้มันวันสุดท้าย เอาจริงวันมีผมมีภาพแบบนี้มานานแล้ว
อืม
ด้วยอายุ
อายุโอ้ยกินยังไม่ทันแก่เลย
และสังขาร อีกอีกไม่กี่ปีก็สามสิบแล้วพี่ <laughs> พี่ก็ห่างผมไม่เท่าไหร่
ฉันแก่กว่า
เออแต่นั่นแหละมันก็คือผมพอเราผ่านเรื่องอะไรมาเยอะเราจะมีภาพแบบว่าถ้าพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นเราจะเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยมีภาพในหัวตลอด มันก็เลยแบบพอพี่ยิงคำถามนี้มาปุ๊บมันมีในใจเลยสองเกมแบบผุดขึ้นมา แบบไม่ต้องมีคำถาม
อืม
ซึ่งเกมแรกที่ผมคิดว่าน่าจะเล่นมันในวันสุดท้ายอ่ะมันขึ้นมาเกมแรกเลยคือโปเกมอน Dungeon Mystery ภาคที่ผมเล่นครั้งแรกมันอยู่ในภาค Game Boy Advance ก็คือเครื่องตัวนี้ไม่รู้เห็นไหม
เอาโห
หรือพี่ที่เคยกขึ้นมาให้ดูก็ได้
นี่ครับน่าจะเห็นกันนะครับผม
อืม
เดี๋ยวให้ดูนี่ตัวนี้นะครับซึ่งดูสภาพครับเขาเขาใส่เขาใส่เคอร์บี้มาด้วยนะครับผม
ของผมเองครับ ใช้เล่น
<laughs> สภาพคือยังเปิดติดไหม
ไม่ติดแล้วครับ
เอาไม่ติดแล้วขิดแล้วนะครับผมเฮ้ยของแรนะแต่อันนี้ไม่น่าจะมีคนซื้อต่อนะสภาพ
ใช่ อืม ใช่ใช่ มัน ผมเก็บไว้เพราะว่ามันเป็นเครื่องเกมเครื่องแรกที่แบบเก็บเงินซื้อแล้วไอ้เกมโปเกมอน Mystery เนี่ยมันคือเกมที่ผมตั้งใจเก็บเงินซื้อเครื่องเนี้ยเพื่อจะเล่นใช่
ยุคนั้นก็เป็นยุคที่ playstation วันปะ
ผมจำไม่ได้เพราะผมอะช่วงนั้นผมห่างหาย PlayStation ไปสักพักใหญ่เลย
เราน่าจะหนักไปทางเกมบอยกันเนาะเพราะเราเราเล่นอยู่กับ
ใช่
Nintendo มาตลอด
ก็ผมโอเคแหละตอนเปิดมาอาจจะไม่สวยอะไรเพราะผมไม่ได้เจอ Nintendo เครื่องแรกผมเจอเครื่อง Family <laughs> เอฟ อาร์ สองศูนย์สองอ่ะ
Family ปลอมอะนะ
ใช่ ที่มันมีเกมรวมทั้งหมดห้าสิบห้าเกมพร้อมกับปืนพลัง
อ่ะ
เอฟ อาร์ ใครทันวะ เออ
เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดูนะผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันตอนน้องพูดถึงนี่แหละ
เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง รูปโฉมใหม่ ทันสมัย พร้อมปืนพลัง เอฟ อาร์ ตลับเกมซูเปอร์ หกสิบหก สนุกไม่ซ้ำเกม ยังไม่พอนี่ handy game เอาไปเลย เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง Funny Set จาก Family Family.
แล้ว
แล้วทำไมถึงเลือกเกมนี้เกมแรก
เพราะว่าตอนที่ผมจะซื้อเครื่องเนี้ย อย่างที่บอกผมตั้งใจจะซื้อโปเกมอน Dungeon Mystery เลย มัน
อืม
ตัวเกมด้วยความที่ว่าพอเราอายุเยอะขึ้นน่ะ เราอยากจะเล่นเกมที่เรานึกถึงเรื่องราวประสบการณ์ในชีวิตที่แบบเรานึกถึงเรื่องดีๆอ่ะ เรื่องที่มีความสุขและ happy แล้วคือเกมเนี้ยมันให้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างเราเยอะ แล้วก็ความสุขที่ได้เก็บตังค์ซื้อมันที่ได้แบบฟังเรื่องเล่าว่าแม่ช่วยออกเงินในการซื้ออะไรเงี้ย
หลอกแม่ช่วยซื้อ
ไม่ได้หรอก เล่าได้ไหมเล่าได้นะ
<laughs> เราได้เราได้
<laughs> มันคือตอนนั้นอ่ะผมอ่ะตั้งใจจะซื้อเกมบอยแอดวานซ์ตอนนั้นอายุเราไม่ได้มีเงิน อย่างน้อยมีได้มีแค่ค่าขนมใช่ไหมเราก็ขอแม่แล้วคำสอนที่แม่ให้มาเลยก็คือถ้าอยากได้เองก็ต้องเก็บตังค์
อืม
อ่าแล้วทีนี้เราก็เลยโอเคตั้งใจเลยจะเก็บตังค์ซื้อไอ้เกมเนี้ยพร้อมกับเกมโปเกมอน Dungeon Mystery ให้ได้โดยมีกระปุกโปเกมอนอันแค่นี้
อืม
<laughs>
อันนี้คือปลุกกูปลุกเก็บเงิน
ใช่ผมกันเลยไอ้แค่นี้
เมื่อไหร่จะได้อะ
นั่นน่ะสิ ผมก็หยอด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 แล้วแบบแม่บอกว่าเนี่ยน่าจะเต็มเนี่ยก็น่าจะซื้อได้พอดี
เออเออ อ่า
แม่หลอกโดนแม่หลอก
ไม่ได้
ใช่เพราะเอาจริง
ก็เลยโกรธแม่เห็นแม่บอกซื้อได้นี่แม่ซื้อเพิ่มไว้เลย
ไม่ใช่ เฮ้ยแต่กระปุกอันแค่นี้มันไม่มีทางหรอก เพราะว่าตอนนั้นที่ผมจะไปซื้อเกมบอยแอดวานซ์อ่ะ
เออ
ที่ผมเกาะตู้นารายพันธ์อ่ะ รู้จักนารายพันธ์ไหม
หลายคนน่าจะไม่ทัน
เออ น่าจะตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์ถ้าเกิดแบบอิงตามปัจจุบัน
อ่า ไม่เคยไปผมผมไม่เคยไป
อ๋ออ่ะ ทีนี้ก็เอาให้แม่ แม่ก็เออ โอเค ครบแล้วนะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
อ๋อแม่ไปซื้อให้
ใช่ ก็กลับมาพร้อมเกมบอยแอดวานซ์จริง เราก็ตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องเลยว่าไอ้กระปุกอันแค่เนี้ย
จริงๆแล้วอ่ะเงินมันไม่พอแต่ผมว่าแม่ได้อยากเห็นความตั้งใจ
<laughs> มันไม่พอหรอกครับ ใช่ใช่ แล้วทีนี้ตอนนั้นเรายังไม่รู้ด้วยนะ มันมารู้อีกทีนึงอ่ะ ก็คือตอนที่แม่ไปคุยกับญาติ สมัยก่อนผมบ้านบ้านผมเป็นตึกแถว
อืมอืม
แล้วสามตึกเนี้ยคือครอบครัวเดียวกันหมด ก็คือมีบ้านผม มีบ้านอาม่า บ้านญาติ
อ่า
แล้วบ้านญาติคนเนี้ยเขามีลูก เขาก็มาปรึกษาว่าน่าจะแบบอยากได้เกมเหมือนกันอะไรเงี้ย เขาก็ถามแม่ว่าตอนนั้นจัดการลูกกันยังไงอะไรเงี้ย คือคือแม่บ้านปรึกษากันอ่ะแล้วตอนนั้นแม่ผมพูดประโยคนึงโหผมตัวยืดอย่างนี้เลย
อ่า
<laughs> แม่บอกว่าสอนให้ลูกเก็บตังค์อืม
อ๋อยืดเลยยืดเลย
ยืดเลย ยืดเลย แล้วทีนี้แบบประโยคต่อไปถ้าผมทำเหี่ยวเลย แต่เงินมันไม่ถึงหรอก <laughs> เงินมันไม่ถึงหรอก
<laughs> แต่อยากได้ฝึกเก็บเงินไง <laughs> โอ้อุตส่าห์ยืดเลยนะครับกับข้าวป้าไปไงป้าข้างบ้านผมเก็บเงินนะเว้ย
เออ
แต่ไม่พอ
ไม่ไม่พอหรอก แม่งเครื่องอ่ะ ไอตอนนั้นอ่ะที่ผมได้ยินว่า สองพันหนึ่ง อ่ะ คือตอนนั้นราคาเครื่องได้ถึง สองพันหนึ่ง แม่งได้แค่เครื่อง
<laughs> ได้ยังไม่รวมเกมไงครับผม
<laughs> แล้วกระปุกที่ผมเก็บได้อ่ะ แม่บอกว่านับมาทั้งหมดอ่ะ ประมาณห้าร้อย
ได้เกมไง
ได้แค่เกม
ได้แค่เกมไงไม่ได้เครื่อง
แล้วเกมแท้ไม่ใช่ตลับราคาห้าร้อยนะ เกมแท้ตลับมันน่าจะประมาณหลักพัน
อ่าหลับหลักพันปะ
อันนี้คือตอนนั้นเราสมัยตลับก๊อปไง
เออ ตอนนี้เหลือตลับละร้อยสองร้อย
ใช่
ถ้าอันไหนแร่ๆหน่อยก็อาจจะแพงแค่นั้นแหละ
อืมแล้วแม่ก็เลยก็เลยมารู้ว่า อ๋อ แม่ก็ออกเงินช่วยก็อะไรที่ขาดเท่าไหร่เขาก็เติมให้
อืม
คือมันเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึก happy แล้วก็ยังจำมันได้ ตอนที่ผมได้เครื่องมาเกมแรกก็ไม่ใช่โปเกมอนมิส t ทรี
ได้เกมอะไรมา
<laughs> ได้ดราก้อนบอล
แต่ก็บอกภาคไหนอะ
ภาคเด็กอะในสมัยเกมบอยแอดวานซ์อะ
อ๋อภาคแบบภาคประจนภัยแบบสยิว
ใช่ แล้วก็ได้เคอร์บี้ดรีมแลนด์มา ตอนนั้นเป็น
นี่ไงใช่ป่ะ
<laughs> อันนี้ Miracle อันนี้
อ๋ออันนี้มีละอันนี้ Amazing
อ่า Miracle Amazing
อ่า Amazing Mirror
ไอ้ Amazing Mirror อืม
ดึงออกมาได้ป่ะ
ดึงได้ครับ
เฮ้ยยังยังมีตลับอยู่นะครับผม
ใช่ ค้างอยู่ในเนี้ย
เออ
<laughs> มันคือเกมสุดท้ายที่เล่นเครื่องเนี้ย
ก็คือตอนที่เครื่องขิดคือเคอร์บี้แดกเครื่องไปแล้วเลยครับ
<laughs> คือเนื้อเรื่องมันก็คือเราเข้าไปในโลกโปเกโปเกมอน เราได้เป็นโปเกมอน แล้วก็ทำเนื้อเรื่องตามสไตล์ของเกมเนื้อเรื่อง แล้วก็เป็นแนว Dungeon Crawler ก็คือลงดันไปทำภารกิจต่างๆ อืม ซึ่งมันเป็นโปเกมอนที่อยากเล่นเพราะว่าปกติแล้วโปเกมอนมันเป็น turn-based ไง
อืม
ในสมัยนั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้เล่นไอ
ภาคนี้เป็น turn-based ไหม
ไม่ใช่เป็น Dungeon Crawler เลย คือเราได้ควบคุมเป็นโปเกมอนเลย
อ๋อเออมันก็น่าสนุกดีนะสำหรับคนที่ไม่ชอบ
ใช่
turn-based
ด้วยตัวเกมมันเป็น Dungeon Crawler เราก็ได้เลือกควบคุมเป็นโปเกมอนเลย เพราะปกติเราจะเป็น turn-based ทีนี้สมัยนั้นมันตอนเด็กเราไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้น ผมจำได้ว่าภาค Red ผมติดอยู่ยิมสี่ <laughs> แล้วไปต่อไม่ได้
อ่า
แต่เกมเนี้ยผมเล่นได้ยาวมาก
อ๋อ
มันไม่ค่อยมีจุดติดเท่าไหร่ ก็เลยอยากแล้วก็น่าจะเป็นภาคที่ผมได้เห็นเทพครบทุกตัว
อืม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 
แล้วก็ได้สู้กับเทพแบบเอาโปเกมอนไปสู้เลยอ่ะ อืม ก็เลยแบบโหอยากเล่นมาก อยากได้มาก แต่แค่แบบแม่ซื้อผิด
ได้ดราก้อนบอล <laughs> ได้ใส่อิ๋วด้วยประเด็นนะ
<laughs> ได้ทำกันบอล แล้วแม่ผมแบบแม่บอกแม่ไว้ด้วยนะว่ามารายการเนี้ย แม่ต้องฟังนะ
<laughs> โดนแล้วครับแม่ครับขอโทษด้วยนะครับผม
เออใช่แล้วก็ทีนี้สิ่งที่ผมชอบที่สุดของเกมนี้เลยก็คือเวลาเราจะ warp ไปอ่ะแน่นอนโปเกมอนมีหลายตัว
อืม
เราไม่ได้ลงไปในเกมปุ๊บเราจะเลือกเลยว่าเราอยากเป็นตัวไหน
อ๋อไม่สามารถเลือกตัวละครได้
ใช่มันให้เราตอบคำถามพี่
อ๋อคล้ายๆโปคล้ายๆโปเกมอนเรดอะไรพวกนั้นป่ะเออแต่ว่าโปเกมอนเรดมันก็ให้เลือกอยู่ดีมันมีสามตัวให้เลือกอ่า
ทำเคย ไม่ครับ มันให้เลือกเลย มันให้เลือกสามตัวเลยใช่ไหม แต่นี่คือมันให้เราตอบคำถาม อย่างเช่นแบบผมเจอคำถามหนึ่งผมแบบ what the fuck มาก สมมุติว่าถ้าคุณเจอมือออกมาจากห้องน้ำคุณจะทำยังไงกับมัน <laughs> แล้วมันมีให้เลือกสาม
วิ่งทีเว้ยเฮ้ย
choice
เออใช้อะไรบ้าง
ปิดและเงียบวิ่ง เออไม่ใช่วิ่ง scream ก็คือกรีดออกมา
อ่ากรีดออกมา
แต่อันที่สามคือเรียกคนมาช่วย <laughs> แค่เราเราจะได้เลือก
ไม่มีไม่มีไม่มีจุดให้วิ่งหนีเลยอ่ะ
<laughs> ไม่มี มันจะให้เราเลือกพวกเนี้ย แล้ว choice ทั้งหมดมันอาจจะมีตั้งประมาณห้าหรือหกหรือเจ็ดคำถามประมาณเนี้ย
<laughs> อ่า
เอาผลสรุปนั้นออกมาเป็นโปเกมอนที่เราจะได้ว่าเราจะได้เป็นตัวอะไร
คำถามก็จะประหลาดประหลาดแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ประมาณอย่างนี้เลย
ว่าแต่เฮล
แล้วผมอ่ะ ตอนนั้นอ่ะโปเกมอนที่ผมชอบอ่ะ ก็คือตัวที่ขวัญใจมหาชนก็ต้องเป็นลิซาดอน
<laughs> อ่า
เราก็ต้องดักได้ที่โตคังเงะอยู่แล้วมันปืนร่างแรก
อืมเท่เท่
ใช่ใช่ถึงแม้มันจะไม่ใช่ธาตุมังกร
เออมังกรที่ไม่ใช่มังกร
<laughs> แล้วเสร็จปุ๊บผมก็ไอ้ทำ choice นั้นอ่ะ สิ่งที่ผมออกมาก็คือผมได้ฮิโนฮาราชิอะก็คือเป็นโปเกมอนเม่น
เดี๋ยวรูปขึ้นให้ดูเผื่อใครไม่รู้จักอ๋อนึกออกแล้วที่เป็นไฟอยู่ตรงแล้วหน้าแหลม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ถ้าเกิดคนที่เอาถ้าเกิดภาคล่าสุดที่ออกมาก็คืออาเซวุสอ่าเราจะได้เลือกเขาเป็น
ๆอืม
starter เป็นโปเกมอนธาตุไฟ
แต่จริงๆผมรู้จักตัวนี้ได้จากการ์ตูนนะ
อ๋อเหรอครับอืมภาคภาคสองนะ
ใช่ที่เป็นซาโตชิที่เป็นซาโตชิที่ทุกคนจำหน้าได้ที่สุดอ่ะ
อ่า
เออภาคที่ดูกันเยอะที่สุดอ่ะ
ใช่
อ่าผมอาจจะจำไอ้ตัวนี้ได้จากการ์ตูนภาคนี้แหละ
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะโปเกมอนผมไม่ใช่สายนี้เลยนะบอกตามตรง ก็เลยจะไม่ค่อยรู้จักโปเกมอนเยอะอืม
อืม ใช่ใช่
ส่วนใหญ่รู้จักโปเกมอนมาจากพวกแก๊งล็อกเก็ตพวกในการ์ตูนทั้งนั้น
แต่รอบตัวพี่เล่นโปเกมอนทุกคน
ใช่ทุกคนเล่นโปเกมอนหมดเลยครับ ผมเป็นคนเดียวนะครับผมที่ เพื่อนกี่คนผมคุยปุ๊บไม่รู้จักโปเกมอนกันหมดเลย
มันจะมีช่องหนึ่งที่ชื่อ Tag Channel เพื่อนพี่เขาทั้งนั้นไม่มีมีแต่คนเล่นโปเกมอน
ใช่ พี่พี่เพื่อนผมเฮ้ยเล่นโปเกมอนกันหมดเลยแล้วผมนั่งอยู่นะไม่คุยอะไรกันวะ <laughs> นั่งนั่งเนี่ยคุยอะไรกันอะ
เออ
ไม่รู้เรื่องฉันรู้จักแต่ปิกาจู
แล้วทีนี้
น่าเศร้านะครับผมพยายามหลายทีเลยนะที่อยากจะเล่นโปเกมอนเพราะอยากคุยกับเขารู้เรื่อง
อืม
ก็เลยแบบพยายามเล่นแต่เล่นกี่ทีมันมันมันไม่ match กับเราเลยอะ
ไม่ใช่แนว
ใช่ผมมีความหงุดหงิดในการที่จะต้องรอตัดฉากเข้าไป
อืม
turn-based แล้วกว่าจะตีกว่าจะเลือกท่าต้องรอแม่งตีอีกแม่งบ่นอีก
อืม ใช่
แล้วมันไม่พูดด้วย
<laughs>
ก็เลยแบบอ่ะมันคงไม่ใช่ของเรา
อืม
คนที่ชอบผมบอกเลยว่าคุณโชคดีมากเพราะเป็นแฟรนไชส์ที่คุณจะได้เล่นไปอีกนาน
เออแต่เอ้ยแต่ว่าพอพอพูดถึงตรงนี้ก็เกมนี้มันแล้วแต่ความชอบนะมันไม่ได้แบบว่า
ใช่ใช่ใช่คุณอาจจะเป็นเหมือนผมก็ได้ไม่ได้ชอบ
อืม ใช่
ผมไม่ได้บอกไม่ได้ชอบแบบว่าเกลียดนะแค่ว่าไม่ใช่
อืม
type ผมแต่ดูการ์ตูนชอบนะ
ใช่อย่าว่าอย่างนี้เลยขนาดผมอ่ะเกมไอเนี้ย Elden Ring อ่ะ
อ่า
สุดยอดเกม of the Year โอ้โห
ทัวร์ลงครับทัวร์ลงมันเลย <laughs> ทัวร์ลงมาเลยครับ
อีกแล้วเหรอ <laughs> มาแทนโทรก่อนนะ ผมส่ายหัวเลยโอ้แม่งไม่ไหวเว้ย <laughs> มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมจำได้แม่นไอ้ผมผมพูดถึงไอ้การตอบคำถามแล้วได้ไอ้ไอ้โปเกมอนมาใช่ไหม
อ่า อ่า
ผมได้ฮิโนฮาราชิอะ
อืม
แล้วโอเคอะตอนแรกเราก็ฝืนเล่นไปสักพักไม่ได้ต้องลิซาดอนกับ
อ่าอยากอยากได้ลิซาดอน
รี save มาใหม่
อยากได้มังกรปลอม
ใช่แล้วผมอะตอบทั้งหมดห้ารอบ
อืมอืม
ออกฮิโนฮาราชิห้ารอบ
<laughs> เกมแม่งทำลายวะ <laughs> ยังจะรักกันมันอยู่อีกเหรอ
<laughs> ประมาณนี้นี่คือก็นั่นคือเหตุผลที่ผมอยากจะเล่นเกมนี้เป็นวันสุดท้ายเพราะว่าเราจะได้นึกถึงเรื่องเก่าๆนึกถึงเรื่องที่มันตลกร้ายหรือแบบเรื่องที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแหละไม่มีอะไร
อืมอืมอ่าแล้วเกมที่สอง
เกมที่สองคือไม่รู้รู้จักกันไหม ด็อกเตอร์มาริโอ
<laughs> ผมเคยเล่น
เคยเล่นเหรอ
ที่มันเป็นไหลลงมาใช่ไหมแล้วก็เอายาต่อกันนะเออ
โอเค ใช่ที่มันโยนยา <laughs> ไม่รู้ใครรู้จักไหม
ด็อกเตอร์มาริโอนะครับผมคาดว่ามันจะลงสวิตสอง
เหรอ
ผมว่าใส่มาเอาดิ
ผมแม่งไม่เห็นแววเลยอ่ะผมแค่แบบทุกวันนั้นอ่ะที่มันเขาประกาศ เอส เอส โอ อ่ะว่ามันจะลงให้เราเล่นอ่ะผมดีใจชิบหายเลย
เพราะว่าเอาจริงๆมันรีเกมมาเยอะแล้วจะใส่อะไรแบบนี้มาอีกหน่อยก็ได้เพราะ
อืม
Tetris มันรีมาละ
อ่า
Tetris มาทำใหม่ ที่เป็นแบบร้อยคนแข่งกันอ่ะ
อ่า Tetris Survival
เดี๋ยวมีด็อกเตอร์มาริโอ one hundred Survival
อืม ถ้าชื่อจริงๆคือ Tetris เก้าสิบเก้า
อ่า thirteen ninety-nine ก็เดี๋ยวอาจจะมีด็อกเตอร์มาริโอ
เออ
ninety-nine มาด้วย
<laughs>
แข่งกันต่อยาไปเลย
สุดยอด
บอกเลยว่าบันเทิงกลายเป็นเกมออนไลน์เฉย
โหแล้วเกมเนี้ยแม่ผมโคตรเซียน
อือหือ
อืม
แล้วเหตุผลที่ทำไมถึงอยากเล่น
เพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนผมไม่ไงมีเครื่องเกมไทย ไกเกมกอล์ฟเครื่องเกมกอล์ฟจากไทย
Family Family ภาษาไทย
เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง รูปโฉมใหม่ ทันสมัย
Family เกม Family
นี่ Nintendo นะครับ เมื่อก่อนนะมันไม่มีเครื่องไทยนะ
มันไม่มีกฎหมายมันอาจจะเพราะว่าที่มันเกิดมาได้เพราะกฎหมายทางด้านลิขสิทธิ์แหละอืม
อืม เพราะว่าตอนนั้นไม่มีเครื่องไทย แล้วก็เป็นเครื่องนำเข้าแทบทั้งหมด
ใช่
แล้วก็รุ่นรุ่นเรานะครับ
อืม
ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตที่เข้าถึงกันได้พันทิปหรืออะไรแบบนี้
อืม
ที่จะมาบอกว่า เฮ้ย ที่ที่แกไปเดินกันอยู่อ่ะไม่ได้ขายของแท้นะเว้ย
เออที่เล่นกันอยู่ ใช่ไม่ใช่ของแท้นะครับ แม้แต่แผ่น
ที่เล่นๆกันอยู่อ่ะ แน่ใจว่าแท้
เออแม้แต่แผ่นอะ
หนึ่งร้อย in one เนี่ยไม่แท้นะครับ
แม้แต่แผ่นตลับโอ้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเป็นของก๊อปหรือของแท้อืมไอทีนี้ที่ที่แบบอยากเล่น
อืม
Doctor Mario เนี่ยเพราะว่ามันคือเกมแรกที่ทำให้เราแม่งเหยียบเข้าสู่วงการเกม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ด็อกเตอร์มาริโอเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่า
เล่นเป็นเกมแรกเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าแม่ผมเล่น
อ๋อ เล่นบนเครื่อง
อืม
Family ภาษาไทย
ใช่มันไม่มีภาษาไทยหรอกพี่แต่ว่าเป็นแค่เครื่อง Family
ปกอะปกกล่องอะมันเป็นภาษาไทย
เออปกครองน่าจะเป็นภาษาไทยคือ
มีปืนด้วยนะหรือว่าไปปืนยิงเป็ด
เออ โอ้โห
ไม่มีเกมยิงเป็ดปะ
ใช่
อ่าเห็นปะทุกคน
ผมจำจำโฆษณาได้เลยอ่ะ
ผมเอาไปจ่อทีวีเพราะคิดว่าแม่งยิงโดนแน่จ่อทีวี
อ่า
ที่ไหนได้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวดูได้อยู่ผมผมกูเปิดให้พี่ดูอยู่ล่าสุดเออทีนี้ปัญหาที่ผมตามมาก็เลยกลายเป็นว่าจอยเล็กไปแม่กดไม่ถนัด
เอ้ยมีมีอยู่ใช่ไหม อ่า ซื้อจอยเพิ่ม
<laughs>
ที่ VodUnPack มีครับ
เข้าใจเข้า tie-in นะส่งมาแบบ tie-in
เข้าไทยเฉยเลยเด้งขึ้นมาปิ้ง
<laughs>
นะ อันนี้ก็เป็นสองเกมที่น้องเนวนะครับผมอยากเล่นสักครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่อาจ
ก่อนวันพรุ่งนี้โลกจะแตก
ใช่อาจจะเพราะว่าเราอยากให้อยากได้บรรยากาศนั้นกลับมามั้งล่าสุดก็เล่นล่าสุดที่เล่นกับแม่ไป
อืม
happy มากเลยมันเหมือนได้วันวานเก่าๆกลับมาแม่ก็รู้สึก
อืม
happy มากกับการได้เล่น Doctor Mario ทั้งๆที่เกมแม่งโคตรจะไม่มีอะไรแค่โยนลงมาโยนยาลงมาแล้วเราเรียงสีให้ตรงกับไวรัสเออ
ซึ่งแต่ว่าเป็นเกมที่สนุกแล้วก็เพลินนะครับ เห็นอย่างนั้นเกมดูดวิญญาณนะเว้ย
ใช่ ดูดเหมือนกันผมล่าสุดผมเล่นกับแม่ไปอ่ะโหเล่นไปประมาณสองชั่วโมงแต่ว่าสมัยก่อนมันมีความน่ารักอย่างหนึ่งสมัยก่อนเราเล่นเด็กเนาะเราเล่นไม่เป็นแม่ก็จะแบบว่าอ่าอ่อนให้อ่อนให้
เออ อ่า
เออ ทีนี้พอเราโตขึ้นแม่ผมนั่งจ้องอย่างนี้
ไม่เคยอ่อนให้แม่เลยครับ
<laughs> เฮ้ยจะพูดอย่างนั้น
ตั้งใจกันเหมือนตอนเด็กๆอ่ะ
<laughs> แม่ผมนั่งอย่างนี้แล้วก็ตายแล้ว
เราต้องอ่อนให้แล้ว
เออ เราต้องอ่อนให้บ้างแล้ว
แม่นั่งดูอยู่เนี่ย
แม่คงขำอ่ะ โอ้ยตอนนั้นที่ซื้อเครื่องมานะมันมีวันหนึ่งไปงานตรุษจีนอ่ะให้พกเครื่องไปจะชวนญาติญาติเล่นเออ
จออยู่แค่เนี้ยนะ
ได้ญาติญาติไม่เล่นกับเขา
เอาน่าสงสาร
ก็เลยต้องกลับมาเล่นกับแม่
มันเกมดีนะครับผมผู้ใหญ่หลายคนชอบเล่นนะ
ดีดี
อย่างแม่ผมก็โตมากับ Tetris
อืมใช่
เขาก็ชอบเล่นมากนะ เกมแนวๆนี้นะอ่ายุค
อืม ใช่
baby boomer นี่เขาน่าจะชอบกันมากเกมเกมสไตล์นี้นะครับผม
แล้วแล้ว เจนเรานี่หาคนเล่นหาผู้ใหญ่เล่นเกมเนี่ยยากอยู่เหมือนกันตอนสมัยนู้นนะ
แม่ผมนี่เล่น Candy Crush ด่านเป็นหมื่น
โอ้โห
เออด่านสุดท้ายที่อัปเดตล่าสุดอะผมไม่รู้เท่าไหร่นะ
อืม
ถ้าจำไม่ได้เกินพันหรือเกินหมื่นเนี่ยแต่มันด่านมันสุดแล้วไปไกลมากอะเล่นอะไรขนาดนั้น
แล้วยัง มันปิดยัง
ฮะ
มันปิดยัง
ไม่ปิด
อ๋อยังไม่ปิดเหรอ
มีโอ้โหเขาใช้เชื่อไหมครับว่าเขาใช้โทรศัพท์สามเครื่องในการเล่น Candy Crush
โอ้ยิ่ง
เพราะว่าถ้าเครื่องนี้หัวใจหมดต้องไปเล่นอีกเครื่องนึง
โอ้สุดยอด
อืม
ผมนึกถึงไอ้นี่เลยฮะ
และตอนเด็กๆนะครับ บอกว่าเราติดเกม
เออ
ตอนนี้ผู้ใหญ่ติดกับเราอีก
ใช่
เราเนี่ยไม่มีเวลาเล่น
ไม่หรอกผมว่า
อันนี้นะครับ Candy Crush ครับ ด่านที่หมื่นสองยี่สิบแปดแล้วผมไม่ได้เล่นเองนะครับ แม่ผมเล่น
อันนี้ผมผม save save ผู้ปกครองหน่อยแล้วกันมันมันอาจจะไม่
เสบัวไม่สน
มันมันอาจจะไม่ได้เป็นที่ผู้ปกครองก็ได้อาจจะเป็นที่เราเราเล่นไม่รู้เวลาเองอะ
ใช่ ตอนเด็กๆนะเรานั่งเล่นเกมใช่ไหมเฮ้ยเล่นนานไปแล้วพอได้ไหมตอนนี้เราลองไปพูดสีโดนด่ากลับด้วย
อืม อืม
เล่นนิดเดียวเอง เล่นนิดเดียวเอง ชีวิตนี้เคยเล่น Candy Crush จนด่านสุดท้ายปะ
โอ้ยไม่รู้เลยมันมีด่านสุดท้ายหรือเปล่า
เออ อ่าและนี่ก็เป็นสองเกมที่น้องเนวอยากเล่น เพื่อนๆคิดว่าตัวเองชอบเกมไหน อยากจะเล่นสักเกมสองเกมวันสุดท้ายก่อนตุยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมาทางผมบ้างเออว่าผมก็ลองคิดอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
ตอนที่น้องพูดไปนะ ผมก็คิดไปด้วยนะว่า
อืม
ในอดีตเนี่ยผมเคยอยากเล่นเกมอะไร แล้วก็อยากจะเล่นอีกสักครั้ง
อืม
ก่อนที่โลกจะแตกก็ได้ อืมมีอยู่เกมหนึ่งก็ผุดขึ้นมาครับ
อืม
เกมเต้น
ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ที่มันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆให้เราขึ้นไปเหยียบอะ
เคยเล่นมาเอาแผ่นสี่เหลี่ยมเหนียวเหนียวอ่ะ
<laughs>
แต่ผมอ่ะเป็นยุคที่สมัยก่อนน่ะ ในประวัติผมอ่ะเป็นคนที่เต้นมาตลอดชีวิตเลย
อืม
ผมเป็นคนชอบแข่งเต้นไปแข่งเต้นเข้าทีมนู่นนี่นั่นมาโดยตลอดชอบ b-boy ชอบฮิปฮอปมาก ตอนนั้นไม่เล่นเกมด้วย
อืม
และไอ้เพวันมั้งที่มันจะมีแผ่นเต้นน่ะมันอยู่ในห้างเดอะมอลล์ที่ผมได้ไปทุกอาทิตย์นั่นแหละ
อ่า
ผมก็ไปเต้นของเขาแต่ของเขาอ่ะเขาทำดี
อ่า
เพราะว่าเขาอ่ะแปะลงพื้นไว้อย่างดี แล้วก็มีเทปมีอะไร ไอเราเด็กอ่ะอยากได้มั่งขอครับ ขอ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 ไปเรื่อยๆแม่อยากได้เกมเต้นอยากเต้นที่บ้านด้วย เอาจริงๆนะผมไปยืนเต้นอยู่เดอะมอลล์อ่ะเต้นแม่งอยู่อย่างนั้นอ่ะเต้นจนใครจะมาเต้นกูไม่ให้
ก็คือถ้าเกิดสมมติมีเหรียญอ่ะ
เต้นโชว์อ่ะเต้นโชว์อ่ะมันเขาให้เล่นฟรี
เอาเล่นฟรีเหรอ
เล่นจนสนิทกับตู้ตรงนั้นอ่ะจนเขาจะจริงๆเขาน่าผมว่าเอาจริงๆนะพี่พี่คนนั้นคือใครผมจำไม่ได้นะแต่ผมขอโทษด้วยพี่น่าจะด่าผมเยอะเลยแหละไอเด็กเวรนี่มาอีกแล้วแน่นอน <laughs> มึงไม่กะให้กูขายของเลยเหรอมันต้องมีแบบนี้แน่เลย
คนโดนไล่ได้แล้ว <laughs> แล้วมึงไม่เหลือให้ให้คนอื่นเล่นเลย
มันก็เลยแบบผมน่าจะเข้าใจเขาตอนโตเนี่ยแหละแต่ผมเพิ่งแบบรักประถมอ่ะ
<laughs> โอ้โหเราประถมเราไม่ความเข้าใจแล้ว
ใช่เราไม่เข้าใจเรามีความคิดอย่างเดียวว่าอยากเต้นตรงเนี้ยและเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมก็คงอยากจะเต้นจนตาย <laughs> ใช่อยากเหนื่อยกว่าตาย
<laughs> ก็คือเหนื่อยก่อนตาย พี่ไม่เผื่อวิ่งหนีอุกกาบาตอ่ะ
ใช่หลายคนคงสงสัยทำไมมันบวมขึ้นมาเนี่ยถ้าพี่เต้นมาตลอดชีวิตอ่าไม่ต้องสนใจนะครับเพราะช่วงหลังไม่ได้เต้นเลย
ใช่ครับ
<laughs> หยุดไปนะหยุดไปประมาณเจ็ดปีได้แล้ว เจ็ดแปด ปีก็เลยได้บวมขึ้นมาแบบนี้ก็เลยมานั่งนึกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นสักครั้งก็คงอยากจะเล่นเกมตอนนั้นผมจำชื่อไม่ได้แล้วอ่ะเกมอะไรผม
อืม อยากสุขภาพดีก่อนก่อนจากไป
เนี่ยมันไม่ทันหรอกวันเดียว
<laughs> แล้วพี่ไม่เผื่อแบบมันอาจจะไม่ได้แบบอุกกาบาตตกก็ได้ <laughs> อาจจะแบบติดเตียงอยู่แล้วแต่แรก
เออ ขยับนิ้ว
<laughs>
ขยับนิ้ว เพราะว่าตอนทุกวันนี้ตอน Just Dance ออกมาผมก็ยังเต้นอยู่นะแต่ไม่กล้าไลฟ์หรอกนะ
อืม ใครจะได้พี่
อายเขิน
บ้าผมไม่ไม่ใช่อะไรหรอกผมกลัวอย่างเดียวคือหอบ
ไม่ ไม่ได้เขินว่าไม่ได้เขินว่ากลัวเต้นไม่ถูกหรือว่าเต้นนะเต้นถูกนะแต่ด้วยความว่าตอนนี้เราอ้วน
เออ แล้วก็อายุด้วย
<laughs> อ่ายังเต้นได้อยู่นะ
ได้อยู่นะอืม
เออยังได้อยู่คือ Just Dance ภาคล่าสุดที่ผมเล่นก็คือสองพันยี่สิบสาม
ผม ผมมาเคยไปเล่นเกมเต้นอ่ะไม่ถึงครึ่งเพลงลงไปนั่งอยู่ข้างสนามเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อืม อืม <laughs> หอบแดก
<laughs> ลุยเลย
คือ คือไอแผ่นเนี้ยที่ผมเล่าเมื่อกี้ถ้าในห้างอ่ะเขาจะแปะไว้ดีๆใช่ไหมถ้าเป็นตรงที่เขาให้ลองอ่ะ
อืม อ่า
แล้วมันก็จะมีตู้ที่หยอดเหรียญถ้าตู้หยอดเหรียญเนี่ยมันจะเป็นเหล็ก
อืม
เราไม่ต้องกลัวเรื่องขยับเขยื้อนอะไรเลยแต่ผมซื้อมาเล่นที่บ้านอ่ะเชื่อไหมผมเต้นไม่ได้
อืม
เพราะแม่งขยับไปขยับมาแถมติดตีนด้วยเพราะมันเหนียว
ใช่
ใช่ของจริงมันเหนียวแล้วก็มันแบบไม่มีประโยชน์เป็นแผ่นเต้นที่ห่วยมาก
แล้วผมมีด้วยนะ
ฮะเชื่อว่าหลายคนมีเชื่อว่าหลายคนมีไอ้แผ่นเต้นตัวนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยความว่าเราเด็กเราไม่ได้มีความสามารถที่จะนึกออกว่าแปะเทปสิมันจะได้ไม่ขยับ
ผมเคยมีใช่แล้ว ใช่ใช่ ใช่
อ่ะเราไม่ได้คิดเรื่องนั้นเราคิดแค่ว่ากูปูแล้วกูต้องเต้นได้เลย
อืม
เออแต่ว่ากลายเป็นว่าไม่ work เลย
อืม
แต่ก็ยังอยากเต้นอยู่ดีนะครับผมก็เต้นเต้นมันไป
ผม รู้ไหมผมเห็นเกมเนี้ยครั้งแรกที่ตอนไหน
ได้ไหน
ที่บ้านนี่แหละคุณแม่ผมมาเต้น
<laughs> ออกกำลังกายใช่ไหมที่บ้านนะ
<laughs> แม่เอาจริงนะคนที่จะชักจูงผมเข้าสู่วงการเกมไม่ใช่ใครคือแม่ผมเลยนะ
<laughs> โอ้โห บอกเลยว่าแผ่นเกมเต้นนี่หลายคนผ่านผ่านมากันเยอะเกมผมก็ลองเลือกสักสองเกมนะ
ผ่านมา
ก็คงเป็นเกมที่ผมทุกวันนี้ผมก็พูดถึงมันอยู่ตลอดแล้วก็ happy กับมันมากก็คือ The Legend of Zelda
อ๋อเรวาย
ก็คงจะย้อนกลับไปเล่นตั้งแต่ Breath of the Wild แล้วก็ลากมาจน Tears of the Kingdom ผมยังไม่พูดภาคเก่าๆด้วยนะ
อืม
มันจะมีอีกหลายภาคที่เยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่า ผมคงไม่ fix ภาค
อืม
ถ้าตอนนั้นจับภาคไหนได้ก็คงจะเล่นภาคนั้นนะถ้าเป็น
ใช่
Zelda
ถ้าผมเป็นผมผมคงเล่น Echo of Wisdom อ่ะ
ใช่ไอ้โคตรวิดอม happy มากเลยนะ
ใช่ใช่
หลายคนอาจจะแบบว่ารู้สึกว่า frame rate มัน drop บ้าง ผมเข้าใจนะ ผมว่าถ้ามันลงมาถ้าสวิตสองมาอาจจะไม่มีเหตุผลพวกนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ได้
ใช่ใช่
และจริงๆอ่ะถ้าเลื่อนออกไปอีกถ้ามันยังไม่ระเบิดวันพรุ่งนี้นะ ก็อยากให้ภาคแบบไอ้ภาคเป่าขลุ่ย Oracle ปะ
อ๋อ Ocarina of Time
เออ อยากได้ Ocarina Ocarina of Time re กลับมาใหม่
อืม อืม
ผมติดอย่างหนึ่งว่าผมไม่ชินกับลิงก์หน้าเก่ามากเลย
อืม
ผมก็เลยแบบน่าจะเป็นเพราะตัวเองมาเริ่มเล่นลิงก์จริงๆ หรือเล่นเซลดาจริงๆ ก็คือ Breath of the Wild
อืมอืม
เพราะภาคก่อนหน้านั้นไม่ได้เล่นเลย
อ่ะแล้ว Skyward Sword ไม่ได้เลยนะ
อืม ไม่ได้เล่น อ๋อ Skyward Sword เล่น
โอ้
เล่นไปสักพักหนึ่งรู้สึกไม่ชอบหน้าลิงก์ว่ะแม่ง
เอาเหรอวันนี้ดีมากเลยพี่
หน้าแม่งไม่หล่อ
อ๋อก็เข้าใจได้
<laughs> ดูดิสรุปชอบเกมหรือชอบหน้าลิงวะ
<laughs> ไม่พี่ไม่ชอบหน้าลิงเลย
ทั้งทั้งที่ ทั้ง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 ที่เรามองหลังมันอยู่นะ เราไม่ได้มองหน้าแม่งด้วย แต่เวลาตัดเข้า
อืม
cutscene แล้วไม่ขัดใจว่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าผมมาเล่น Breath of the Wild
เบลวายมาก่อนเนี่ย
และหน้าตามันติดไปแล้วว่าลิงแม่งต้องหน้านี้ แล้วพอมันไปเจอ
อืม
Skyward Sword อะแล้วพอเห็นแบบ นี่ลิงเหรอวะ
<laughs>
ทำไมลิงหน้าแม่งแปลกๆวะแต่เข้าใจได้เพราะมันเป็นเกมที่รีมาใหม่
ใช่แต่ผมรู้ว่าพี่จะ happy สิเพราะพี่จะได้แบบฟันดาบชงเชงชงเชง
ใช่ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้นเว้ย กลายเป็นว่าช่วงที่เกมออกอ่ะ Joy-Con หลอน
<laughs> อะไรดิฟอ่ะ
กลายเป็นว่าแม่ง
<laughs> พี่เซ็ตเซ็ตแล้วเหรอเซ็ตแบบ
<laughs> ทำแบบคือต้องซ่อม ไม่ก็ซื้อใหม่ไปเลย
อ๋อ อืม
ด้วยความว่าเราเล่น Just Dance เนี่ย
อ๋อ
แล้วพอเล่นเกมที่เป็น motion เยอะๆนะครับ ผมเล่นทั้ง Just Dance ทั้ง Ring Fit Ring Fit ซื้อมาเพราะคาดหวังว่ากูจะผอมแต่คงไม่
อืม
ก็เลยใช้เล่นมันมีเหงื่อ มีอะไรเขย่า
อืม
บ่อยตลอดจริงๆจอยไม่ไหว
อืม
ก็คาดหวังว่าสวิตสอง อัปเกรดจอยด้วยนะ
ใช่เอ้ยแต่ผมว่าอัปเกรดแหละ
ขอถึกกว่านี้หน่อย อัพอยู่แล้ว
อืม
นี่ก็คิดว่าอัพอยู่แล้วนะครับ
ใช่
จอยอนาล็อกอะไรน่าจะทนทานมากขึ้น แข็งแรงมากขึ้น หรือปู่อาจจะวางยาให้เราได้ซ่อมกัน
อืม แล้วผมแม่งโคตรชอบเลยคลิปเปิดตัวนี้คือนี่เพิ่มเติมแล้วกันไหนๆก็พูดถึงก็เสริมไป
อ่า
มันจะมีฉากหนึ่งที่ Joy-Con drift
อ่า drift
ผมเอามาล้อเลยเฮ้ยนี่ไงเราเห็นจอย drift แล้ว
<laughs> drift แน่นอน จอยอะ
<laughs> แม่งเอ้ย
drift แน่นอน
ไม่รู้เขาล้อตัวเองหรือเปล่า <laughs> ผมว่างงเขา
<laughs> มีหลายคนถามว่าเอ้ย Joy-Con ตัวใหม่ drift ไหมนี่ไงเปิดคลิปนี้สิ
เนี่ยแม่เนี่ยเขา drift ให้ดูเลย
<laughs> drift แล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้เขาอาจจะแซวตัวเองก็ได้นะไม่ใช่เขาโชว์ฟังก์ชันสิ
<laughs> นะ โอ้แบบว่าแต่อย่างนั้นเลยไม่นอกจากจะ drift อย่างนี้แล้วเขามีควงให้ดูด้วย
อ่าเห็นไหม
<laughs> ทำทุกอย่างเพื่อล้อตัวเองอ่ะ
ทำทุกอย่างว่าจอยจอยเป็นยังไงมาก่อน
เออ
และนี่ก็น่าจะเป็นสองเกมที่ผมคิดว่าน่าจะอยากเล่นก่อนที่จะตุยหรือว่าโลกแตกในวันพรุ่งนี้
แต่ของพี่นี่เกมเหนื่อยทั้งนั้น
เป็นเกมที่เล่นไม่ทันนะแต่จัดไอเกมเต้นน่ะ
<laughs> ไม่งั้นนั่นละโอ้โหแต่ละเรื่องแต่ละวัน
และนี่นะครับก็เป็นสี่เกมนะครับผมที่อยากให้เพื่อนๆไปลองเล่นกันดูนะเผื่อว่าจะชอบเหมือนเราอยากจะเก็บเป็น list ไว้เล่นก่อนตายนั่นเองครับผม
อืมใครมีเกมอะไรที่แบบอยากเล่นก่อนตายก็คอมเมนต์ได้
อ่าถ้าใครมีเกมไหนที่อยากเล่นก่อนตายนะครับคิดว่าจะเป็นสักเกมสองเกมนะครับผม
อยากอ่าน อืม
ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดช่องน้อง Nelstudio ด้วยนะครับผมกด Subscribe นะครับกดทีเดียวอย่ากดสองทีไม่ดี
<laughs>
<laughs> ช่องผมด้วยนะไม่ใช่แค่ช่องเขา
แม่งบางทีแบบในไลฟ์อะพี่เคโดนประจำอะ
ผมโดนประจำครับ
อืม
พี่กด sub ให้แล้วนะครับกดสองที
ใช่ผมเนี่ย <laughs> ผมเนี่ยคนพิมพ์อะ
<laughs> ตัวตัวนี้ประจำเลย <laughs> โอเคครับถ้าชอบคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเควิน VodUnPack และ Nelstudio ต้องลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย